ถนนเอกชัย ถนนเอกชัยซึ่งมีระยะทางส่วนใหญ่เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสองสี่สอง สายต่อ ทางขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ต่อทางของกรุงเทพมหานคร เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพมหานครกับจังหวัดสมุทรสาคร เริ่มต้นจากถนนจอมทองบริเวณสะพานคลองด่านในพื้นที่เขตจอมทองผ่านถนนกำกำนันแน่น ข้ามคลองวัดสิงห์เข้าพื้นที่เขตบางบอน จากนั้นตัดกับถนนบางบอนหนึ่งถนนบางขุนเทียน ถนนกาญจนาภิเษกถนนบางบอนสามและถนนบางบอนห้าผ่านโรงเรียนศึกษานารีวิทยาเข้าเขตอำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ผ่านวัดโพแจ้ ถนนการ ถนนเทกาญจนา ถนนเลียบคลองสี่วาพาสวัสดี ข้ามสะพานตัด กับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบห้าบริเวณมหาชัยเมืองใหม่ เข้าสู่เขตเทศบาลนครสมุทรสาคร ผ่านถนนเศรษฐกิจหนึ่ง สิ้นสุดที่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบห้ากิโลเมตรที่สามสิบระยะทางจากถนนบางขุนเทียนประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร ถนนเอกชัยนับตั้งแต่กิโลเมตรที่ศูนย์ถึงกิโลเมตรที่หนึ่งบวกหนึ่งเก้าหนึ่งได้ส่งมอบให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครเป็นผู้ดูแลนับตั้งแต่กิโลเมตรที่หนึ่งถึงหนึ่งเก้าหนึ่งถึงกิโลเมตรที่หนึ่งสามบวกเจ็ดสี่หกอยู่ในความดูแลของหมวดการทางสมุทรสาครที่สองแขวงการทางหลวงสมุทรสาครต่อมาจากนั้นตั้งแต่กิโลเมตรที่หนึ่งสิบสามบวกเจ็ดสี่หกถึงกิโลเมตรที่สิบเก้าบวกหกห้าศูนย์อยู่ในความดูแลของหมวดทางหลวงบางขุนเทียนที่สองแขวงการทางหลวงธนบุรี ก่อสร้างที่เชื่อม เหลือจนถึงถนนจองคอมจะอยู่ในความดูแลของกรุงเทพมหานคร